แปลว่าถึงวันหนึ่ง อาชีพที่เราทำอ่ะ มันก็ต้องไปถึงจุดที่ เราอยากเปลี่ยนแปลงอยู่ดี แปลว่าต่อให้อาชีพหมอที่ผมเป็นอยู่เนี่ยมันดีแค่ไหนถึงวันหนึ่งมันก็มีจุดอ่อน เอ๊ะแล้วเราอยากได้อะไรอ่ะ ถามว่าคนเป็นหมอมาทั้งชีวิตอ่ะ คิดอะไรอื่นนอกจากการเป็นหมอคิดว่าคิดออกไหม คนเรียนหมอนี่ฉลาดนะ มันต้องเรียนเก่งอ่ะต้องใช้คำว่าต้องเรียนเก่งถึงจะเรียนหมอถึงจะสอบติดหมอได้ แต่คนที่เป็นหมอไม่ได้ฉลาดทุกเรื่อง ไม่ได้เข้าใจเรื่องทุกเรื่องของโลกใบนี้ มีหมอรุ่นพี่ท่านหนึ่ง เคยพูดเขาเรียกว่าอะไรนะ คำคมข้อคิดดีมากเลย เขาบอกว่า มึงอ่ะ เดินออกจาก ขอบเขตโรงพยาบาลเนี่ย คนอื่นก็ไม่รู้จักมึงแล้ว ทำอะไรอย่างอื่นนอกจากการเป็นหมอเนี่ยส่วนใหญ่หมอไปทำเจ๊งหมด ไม่ได้แปลว่าหมอก็ไม่ได้ทุกเรื่องเพราะเวลาผมคิดว่าเอ้ยเราไม่อยากเป็นหมออยากจะเป็นอะไรเนี่ยถามว่าจะนึกออกไหมเราก็นึกไม่ออก ช่วงที่เรากำลังคิดอะไรกับชีวิตเนี่ยแอมเวย์ก็เข้ามาพอดี จังหวะที่แอมเวย์เข้ามาในชีวิตผมเนี่ย มันเป็นจังหวะที่แบบพอดีมากๆเข้ามาในช่วงจังหวะที่ผมกำลังคิดอะไรกับชีวิตอยู่ พอเราคิดอะไรกับชีวิตอยู่มันมีอะไรเข้ามาให้เราได้คิด เราก็อยากจะดูว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ ท่านคิดถึงอนาคตข้างหน้า คิดอะไรกับชีวิตอยู่ท่านฟังผมรู้เรื่องแน่นอน แต่ถ้าท่านไม่ได้คิดอะไรกับชีวิต ถือว่าฟังเล่นๆไปแล้วกัน คนที่พาแอมเวย์มาเจอผมเนี่ยคือคนแปลกหน้าสองท่าน ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะครับก็ท่านแรกนะครับ ปัจจุบันเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับมรกต2ผู้สถาปนานะครับนายแพทย์อุเทนวานิชวัฒนสิทธินะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรคู่อาจารย์ประกอบวงศ์สมบูรณ์ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เปิดโอกาสผมด้วย การเจอกันระหว่างผมกับ ผู้เปิดโอกาสเนี่ย มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากๆครับ เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อน มีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ผมถูกรุ่นพี่ฝากให้ไปอยู่เวรที่โรงพยาบาลเอกชน ซึ่งการเดินทางเนี่ย มันก็ต้องขับรถไปผมก็ไปยืมรถคุณหมอไก่ตอนนั้นเราเป็นแฟนกันหอพักแพทย์หญิงกับแพทย์ชายนะติดกันแล้วก็จอดรถที่ลานด้านล่าง ผมก็ยืมรถคุณหมอไก่ผมเริ่มต้นในเวรเนี่ยผมนั่งรถเมล์ทำนะผมไม่มีรถนะ ก็ยืมรถคุณหมอไก่แล้วรถมันจอดบังกันใช่ไหมครับระหว่างที่ผมเข็นรถที่บังเนี่ย ออกเพื่อจะเอารถขับออกไปได้เนี่ย คุณหมอท็อปอ่ะ upline ก็เดินผ่านมานะชั่วเสี้ยววินาทีนะ เขาเลี้ยวขวับมาช่วยผมเข็นรถ ผมเชื่อว่าถ้าเขาเดินเลยไปอีก 2-3 ก้าวนะเขาไม่มาช่วยผมเข็นรถแล้ว และนั่นเป็น moment สุดมหัศจรรย์ของชีวิตผมเลยนะ ที่ลานจอดรถธรรมดาธรรมดาที่หอพักแพทย์ หมอท็อปมาช่วยผมเข็นรถไปใช่ไหมครับเขาเข็นรถไปยิ้มไปเข็นไปยิ้มไป คือเรา การที่คนมีน้ำใจต่อกันนะมันไม่ใช่เรื่องแปลก แต่รอยยิ้มของคุณหมอท็อปเนี่ยมันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ผมยังจำรอยได้จนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ ก็หลังจากเข็นรถ คันอื่นออกไปแล้วนะครับพ้นทางแล้ว ก็ทักทายทำความรู้จัก ก็เลยรู้ว่าชื่อน้องชื่อท็อป เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 4 ก็คือรุ่นน้องผมนั่นเองเราอายุห่างกัน 9 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้แปลกหน้าแต่พอเรียนรุ่นพี่รุ่นน้องกันมันก็สลายความแปลกไปได้เยอะแล้ว แล้วก็เขาก็ขอเบอร์ติดต่อสมัยนู้นเนี่ย รู้จักเพจเจอร์ใช่ไหมครับ ผมก็ตอนนั้นยังใช้เพจเจอร์อยู่นะครับก็ ขอเบอร์ติดต่อก็ให้เบอร์เพจเจอร์ไป4 เดือนผ่านไปก็มีข้อความส่งมาทางเพจเจอร์ นะครับจาก upline ว่ามีเรื่องจะปรึกษา รบกวนพี่ช่วยโทรกลับด้วยผมมานั่งรถเมล์กลับโบเบอยู่ถึงบ้านก็โทรกลับไปเบอร์นั้น จริงๆลืมไปแล้วนะครับว่าเป็นน้องคนนี้แต่เราก็แบบคือเราก็ต้องอยู่เวรด้วยอะไรด้วยมันมีข้อความมาเราก็ต้องโทรกลับ ก็วันที่โทร30 ธันวาคม 2539 นี่เดือนอะไรครับ ธันวา ทุกๆธันวาเนี่ย ผมจะมี feeling พิเศษทุกครั้ง มันจะเป็นเหมือนการเกิดใหม่ของชีวิตผมทุกครั้งเลย เพราะผมเจอแอมเวย์เนี่ยเดือนธันวากำลังจะหมดปี ก็โทรไปนะครับก็เป็นคุณหมอท็อปแล้วก็ทักทายทำความรู้จักไม่ใช่ทักทายแบบว่า คือนึกออกไหมมันก็เหมือนกับเพิ่งแปลกหน้ากันเนี่ยคุณหมอท็อปก็ทักทายแล้วก็เริ่มเข้าเรื่องใกล้ปีใหม่แล้ว ผมมีของขวัญชิ้นหนึ่งจะให้พี่ ถ้าพี่ได้ไปพี่ต้องรวยแน่ๆเลย ฟังแล้ว มงคลหูไหม มันก็มงคลหูนะดีกว่าบอกว่าถ้าพี่ได้ไปพี่จนชั่วโคตรเลยนะ ก็ถามว่ามันคืออะไรของขวัญชิ้นนี้ นี่มันเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไร ตำนานของชีวิตผมเลยนะ ของขวัญนี่คืออะไร หมอท็อปก็เล่ามาครับ ถ้าแยกประโยคเนี่ย รู้เรื่อง แต่รวมประโยคอะไม่เข้าใจ ของขวัญชิ้นนี้คือเป็นธุรกิจตัวหนึ่ง ไม่ใช่งานขาย เป็นงานพัฒนาคน เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากถ้าแยกเป็นท่อนๆพอเข้าใจไหม พอรวมกันเนี่ยไม่รู้อะไรมันคืออะไรก็ไม่รู้อะ แล้วก็ถามว่าเพราะแบบว่าผมเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบอึดอัดอะ ผมก็ถามเลยตกลงมันคืออะไร คือแบบนี้ไม่เข้าใจบอก งี้พี่ เรื่องธุรกิจมีรายละเอียดพี่ว่างไหม ถ้าพี่ว่างพรุ่งนี้เรานัดเจอกันเดี๋ยวผมจะเอารายละเอียดมาให้พี่ดูและตอบทุกคำถามที่พี่สงสัย นัดกันที่โบเบทาวเวอร์โรงแรมโบเบปรินซ์พาเลซก็วันที่31 ธันวาคม 2539 ก็ได้ไปเจออาจารย์ประกอบ นะครับ แล้วพอเริ่มต้นคุยเข้าเรื่อง คุณหมอท็อปเริ่มต้นด้วยคำถามคลาสสิกของคนแอมเวย์สมัยนั้นนะ ว่าพี่มีความฝันไหมครับ พวกพี่ๆมีความฝันกันไหมครับ พี่มีความฝันไหมครับ โหตอนนั้นนะฟังคำถามนี้ปุ๊บเนี่ย รู้สึกเหมือนกับหงุดหงิดเล็กน้อย เพราะอะไรเพราะคนถามเรามันรุ่นน้องเรา9 ปีอะ ยังไม่จบหมอเลยอะผมมาจบหมอมา3 ปีแล้วอะ จบหมอมาไม่ได้3 ปีสิ จบหมอมา6 ปีแล้วอะเพราะใช้ทุน3 ปี มาเรียนต่อหมอตาอีก3 ปีก็6 ปีแล้วอะเฮ้ย เราคิดในใจยังไม่จบหมอเลยมาถามเราแบบนี้มันได้ยังไงแต่ว่าท่าทางเขามุ่งมั่น เราก็เลยลองตอบไป เขาอะตั้งใจจะเปรียบเทียบแบบนี้ สิ่งที่เราทำอยู่ในวันนี้ กับสิ่งที่เราฝันเนี่ย มันเดินทางไปเจอกันไหม เขาต้องการเปรียบเทียบแค่นี้เอง ว่าฝันผมอยู่ตรงนู้นเนี่ย กับอาชีพผมเนี่ย ผมเดินไปมันจะเจอไหม หมอท็อปบอกว่าความฝันเนี่ย มันมีทั้งเป็นรูปธรรมกับนามธรรม ความฝันที่เป็นรูปธรรมก็ บ้าน เงินเก็บ รถอะไรก็แล้วแต่การท่องเที่ยวนี่คือรูปธรรม เราก็ตอบแบบกวนๆให้มันเยอะเข้าไว้ แต่ความฝันที่เป็นนามธรรมเนี่ยบอกแต่ความฝันที่เป็นนามธรรมเนี่ย ผมมาชอบแต่ผมไม่รู้ว่าพี่ชอบหรือเปล่า คือการที่เรามี อิสรภาพด้านเวลา โห คือเราเอะใจอยู่ไง คนเป็นหมอเนี่ย มันไม่มีอิสรภาพด้านเวลา มันมีอิสรภาพในชีวิต มีเงินมีชื่อเสียงแต่มันหยุดไม่ได้ มันเหมือนกับ มันแทงใจเราอะ ทำให้เรายอมฟังต่อ เนี่ยครับ จุดเริ่มต้นแอมเวย์ของผม ฟังทั้งหมดแล้วเนี่ย คุณหมอท็อปก็ถามว่า พี่ว่าดีไหม พี่ว่าดีไหม เอาเราจะตอบว่าไงได้วะ เราก็ฟังตามแล้วก็ดีถ้ามันเป็นตามนี้ได้ดี อาจารย์ประกอบเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆนะไม่ได้พูดอะไรเลย อาจารย์เขาบอกงั้นหมอน้ำสมัครเลยนะ เราก็งงเอ้า เอ๊ะมันเป็นคำถามต่อเนื่องยังไง เราก็งงๆนะแบบเอ้าแล้วกูต้องสมัครไหมเนี่ย แต่หมอท็อปนี่เคลียร์ดีมากเลยบอกพี่ครับ เวลาพี่ไปซื้อปากกา ไม่ว่าจะถูกจะแพงก่อนพี่จ่ายตังค์พี่ทำยังไง เราทำไงครับ เราลองเขียนดูก่อนใช่ไหมครับ ถ้าไม่ติดเราก็เปลี่ยนแท่งใช่ไหมครับ
ใช่
ก็นั่นไงพี่ลองได้
เออ
แล้วบอกเอางี้พี่ ถ้าผมขายลอตเตอรี่พี่ใบหนึ่ง600 บาท รู้ไหมว่าทำไมต้อง600 บาท เพราะค่าสมัครแอมเวย์ตอนที่ผมสมัครตอนนั้นมันคือ600 บาท
อ๋อ
ตรวจได้รางวัลครั้งหนึ่งเนี่ย ได้แค่ครั้งเดียว พี่ซื้อไหม โอ้นี่เป็นเรื่องโบราณมากเลยนะมาเล่าให้ฟัง <laughs> เราคิดว่าซื้อไหมพวกพี่ๆซื้อไหม ลอตเตอรี่ใบเท่าไหร่ครับ ราคา80ใช่ไหมครับแต่เราซื้อกัน100ใช่ไหมครับ จะซื้อใบละ600ไหมครับ ไม่ เราบอกงั้นผมให้พี่ตรวจได้6ครั้ง ซื้อไหม
เออ
6ครั้งก็ใบละ100ใช่ป่ะ
ใช่
เราก็ยังลังเลนะ ท็อปบอกงั้นผมให้พี่ได้ตรวจได้ตลอดชีวิต
ซื้อ
ผมก็บอกมีกี่ใบ อ่ะ ถ้า600 บาทตรวจได้ตลอดชีวิตเนี่ย โอไหม
โอ้
เขาก็จะเปรียบเทียบอะไรทราบไหมครับ ไอ้ตรวจได้6ครั้งเนี่ยเพราะธุรกิจแอมเวย์เนี่ยสมัครปุ๊บเนี่ยเราสามารถ ทดลองได้3เดือน ไม่ชอบภายใน3เดือนเนี่ยลาออกได้เงินคืน แต่ถ้าพี่ไม่คืนพี่ก็สามารถตรวจได้ตลอดชีวิตคือมันเป็นโอกาสของเราตลอดชีวิตไงโหเจ๋งไหม
เจ๋ง
ถามว่าวันนั้นผมสมัครไหมผมก็สมัครเลย ไม่ยาก คำถามที่สำคัญของทุกคนในวันนี้ก็คือในอนาคตเราอยากจะมีชีวิตแบบไหน นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะมันจะกำหนด การเลือกการตัดสินใจและการเดินทางทุกอย่างของชีวิตเรา ระหว่างคนสองคนนะครับ คนหนึ่งเนี่ยใช้ชีวิตไปวันๆแต่อีกคนหนึ่งเนี่ยครับมีฝันและกำลังออกแบบชีวิตตัวเองในอนาคตเนี่ย คุณว่าคนสองคนเนี่ยคน ฝั่งดำกับฝั่งขาวเนี่ย ใครที่จะมีอนาคตที่สดใสสวยงามกว่ากันครับ ขาวเพราะอะไรครับเพราะเขาออกแบบชีวิตด้วยตัวของเขาเองถูกต้องไหมครับ ในขณะที่หลายคน กำลังฝันครับ อีกหลายคนกำลังลงแรงสร้างฝันให้เป็นจริง ฝันเหมือนกันแล้วอะ แต่คนหนึ่งยังฝันไม่เสร็จเลยอีกคนหนึ่งฝันเสร็จแล้วลงแรงแล้ว สองคนนี้ใครถึงฝันก่อนครับ ฝั่งขาวก็ต้องถึงฝันก่อนถูกต้องไหมครับ ในขณะที่หลายคนไม่เชื่อว่าชีวิตในฝันมีจริงนะครับ มีอีกหลายคนเนี่ยครับเขากำลังใช้ชีวิตจริงที่เหมือนฝัน เราอยากเป็นคนฝั่งไหนครับ ถ้าเราอยากจะเป็นคนฝั่งขาว คุณต้องได้ออกแบบชีวิตของคุณเอง ออกแบบให้เสร็จโดยเร็ว แล้วก็ต้อง ตั้งใจสร้างมันได้แล้วครับ คุณถึงจะได้บ้านในฝันเร็วกว่าคนอื่น นะครับ แต่ถ้าคุณบอกว่า ยังไม่ได้คิดอะไรกับชีวิตเลยอ่ะ ผมมีคำแนะนำไหมมีครับ แล้วสไลด์ชุดนี้ก็โคตรคลาสสิกเลยครับ เพราะว่าผมพูด ก่อนวิกฤตหลายเรื่องของประเทศไทยและก็โลกนี้ ไม่ได้ว่าเราเก่งนะครับ แต่เราเป็นคนไม่ประมาทในชีวิต เรากำลังอยู่บนโลกแบบไหนครับ โลกยุคนี้ครับ โอกาสเปิดกว้างมากขึ้น คนสำเร็จเนี่ย ในนิยามความสำเร็จของโลกยุคนี้มันหลากหลายกว่ายุคผมเด็กๆยูทูบเบอร์สมัยก่อนมีอาชีพนี้ไหมครับ ความสำเร็จของยูทูบเบอร์ตอนนี้จับต้องได้ไหมครับ เป็นคนรุ่นใหม่อายุน้อย9 ขวบ 10 ขวบทำระดับ million billion เยอะแยะเลย นักฟุตบอลเก่งๆเอ็มบัปเป้เนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ